สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ วันนี้ เรามาช่วยภาวนาให้ มะละกอรอด ถ้าไม่รอดก็ เด็ดเอาไปแกงส้ม ดูอาการนะไม่โตเนี่ย ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เอาไงดีจ๊ะ ดูท่าไม่รอดแน่นอนเลยเนาะ เห็นอาการแบบนี้ละ เพราะฉะนั้น เจ้าจงไปรับใช้ชาติซะดีๆ <laughs> เดี๋ยว เอาไปแกงส้มมะละกอได้เลยเนี่ย หรือหั่นๆซอยๆผัดกับไข่ก็ได้เนี่ย เฮ้ย ก็ดูดิจะรอดไหมล่ะ ฝนตกหนัก ช่วงที่ฝนตกหนักก็แช่อยู่ในน้ำนี่แหละ เดี๋ยวแวะดูตะลิงปิงหน่อยสิ ตะลิงปิงเจริญเติบโตงอกงามดีนะ พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย เอาใบหนานเฉาเหวยมาใส่หมกไว้ แม่เห็นไหมไม่มีแมลงหวี่ เห็นไหม เราก็เริ่มจะมั่นใจแล้วว่า ใบขมๆพืชขมๆนี่แหละ ที่ช่วยให้ พวกแมลงต่างๆไม่ชอบ แต่ต้องรอให้เขาย่อยสลายกันนะ เราเอาใบขี้เหล็กมาใส่ด้วยนะฟริ้ง อ้วนไปไหนอะอ้วนอะมอคค่า นี่ดูนี่ อันนี้ รอปล่อยไว้ทำเมล็ดพันธุ์ ใบขี้เหล็กเอาขี้เหล็กมาใส่ได้ด้วยนะ ขี้เหล็กก็มีส่วนช่วยไล่แมลงเช่นกัน ดูส้มจี๊ดสิ ส้มจี๊ดไม่ค่อยจะโตเลยนะตรงเนี้ย แต่ก็ปล่อยไว้อ้าวอ้วนมาแล้ว ยินดีต้อนรับ เช้ามาช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ พาดูอะไร อ้วน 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 มันขี้ติดตูดอะไม่อยากถ่าย ดูน้ำหมักก่อน โอ้ยหลังบ้านนี่ยังไม่ได้เก็บได้กวาดเลย นี่น้ำหมักปุ๋ยคอกอยากให้ทุกคนทำไว้นะ พวกน้ำหมักปุ๋ยคอกเนี่ย ส่วนมากเราจะแช่ไว้นานๆคือทุกอย่างที่เราทำปุ๋ยเนี่ยเราชอบหมักไว้นานๆเอานานที่สุดเท่าที่นานได้ อย่างเก่งก็เดือนหนึ่งเนี่ยน้ำหมักผลไม้ น้ำหมักผลไม้เนี่ยถ้าน้ำหมักได้ถ้าเขาหมักได้ที่แล้วเขาจะมีกลิ่นหอมๆอ่ะ มีกลิ่นแบบหอมๆ หลายคนอาจจะแบบใช้ตามอัตราส่วนที่เขากำหนด2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตร ใช่ไหม2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตร แต่ส่วนมากเราก็ตักใส่แต่ต้องอย่างที่บอกต้องระวัง เพราะน้ำหมักผลไม้เนี่ยเขาเป็นกรดเอามาทาหน้าได้ไหมเนาะ นี่มีสารพัดเลย นะมะละกอชมพู่นี่เยอะหน่อย นี่ มะละกอสุก ชมพู่เนี่ยต้นเนี้ยนี่ เวลาร่วงออกมา คือหนอนน่ะ ปลูกไว้ทำปุ๋ยกับให้หนอนเลี้ยงหนอนกิน <laughs> หนอนกับนก เนี่ยเขา จะหล่นลงมาเงี้ยเราก็เอามาหมัก เขาก็จะย่อยสลายมีเอนไซม์ มีวิตามินเกลือแร่ที่ ต้นไม้ต้องการ เป็นปุ๋ยหวานได้ ปุ๋ยหวาน เอาไปราดต้นไม้3 วันครั้ง7 วันครั้ง ส่วนมากเราก็จะ ใส่ต้นไม้ของเราเนี่ยแหละ3 วันครั้ง7 วันครั้ง ว่าทำไร เห็นไหม ใช่ไหมถอนหญ้าเหรอฟิง เพิ่งจะถากหญ้าไปหน่อยนึง อ้วนไปเอาจอบมาไปได้เวลาละ จอบกับเสียม มีขี้ตายแล้ว เพิ่งจะเอาจอบมาถาก วันนั้นน้องชายมาช่วย ไอ้นั่นตัดไว้หน่อยเดียว เนี่ยซาก เหนื่อยหอบ นี่ ปล่อยแก่ปล่อยแก่กระเจี๊ยบพันดกปล่อยแก่ นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ เอามาปลูกต่อ เนี่ยที่โรยไว้เนี่ยเห็นป่ะนี่คือ รู้แล้วที่โรยไว้เป็นมะเขือม่วง ไม่ค่อยได้ดูแลถ้าไม่ดูแลนะมันจะเป็นแบบนี้แหละ ปล่อยให้หญ้ารกเชียวดู นู่น มีพนักงานถอนหญ้า <laughs> บางทีมันเหนื่อยนะไม่มีแรง นี่เก็บไว้ทำเนี่ยเราเก็บไว้ทำ เมล็ดพันธุ์ต่อเก็บไว้ตู้เย็น ดู เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บตัดเก็บไว้รอให้เขาโดนแดดแห้งๆก่อน เยอะเยอะเยอะเนี่ยเก็บอย่างเงี้ยไปกินเนี่ยอย่างเงี้ยอ่อนๆเงี้ย อันเนี้ยเก็บไปกิน คือเขาออกมาให้กินตลอดนะกระเจี๊ยบพันดก ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยเนี่ย ถ้าออกไปปุ๊บเราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ไปวางไว้ที่นิติบุคคลให้คุณเอสไปแจกเขา นี่ นี่น้ำหมัก จริงๆเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ สีแดงแล้วทีนี้ ฝามันแตก เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาปิด พอฝนตกใส่ก็จะกลายเป็นสีเขียว มันได้รับไนโตรเจนจากน้ำฝนนะถึงได้กลายเป็นสีเขียวอะ สังเกตว่ากระมังกระมัง เนี่ยอย่างเงี้ย พอฝนตกใส่นะ เขาก็จะกลายเป็นสีเขียว เดี๋ยวก่อน อุ้ย เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะน้ำสีเขียว อ้าวติดดอกแล้ว ติดดอกแล้ว นี่ยังไม่ได้เดี๋ยวกัน เดี๋ยวจะ ปักชำหนานเฉาเว่ยไว้เยอะๆหน่อย แล้วก็ฟ้าทลายโจร เฮ้ย เอาละ นี่น้ำหมักขี้วัวในนี้ก็จะมีพวกน้ำหมักข้าวสารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะ เวลาตักสาดพื้น มันก็จะเขียวไปหมดหญ้าด้วยเขียวไปหมดเลย ผักขมแดง สวัสดีปากไก่ วนมาหาอีกแล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนทำเหมือนกันนะ คือพวกปลูกผักอ่ะถ้าใครจะปลูกผักให้ทำน้ำหมัก ขี้วัวไว้ก่อนได้นะ ทำน้ำหมักขี้วัวไว้ก่อนเวลาเราปลูกผักเราก็จะ ไอเนี่ยพอเราปลูกแล้วมันก็ได้ที่พอดีอ่ะ1 เดือน คือใครจะทำแบบแช่ทิ้งไว้แล้วใช้เลยก็ได้แล้วแต่ส่วนมากพืชผักต่างๆของเราเราจะหมัก พวกน้ำหมักต่างๆไว้นานนะ เราจะหมักไว้นานมากนะ เป็นเดือนๆแล้วค่อยเอามาใช้เนี่ย สวัสดีน้องหนวดมัมรี่ขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆอยากฟังเพลงเพราะๆไปที่ช่องเดโชสุขอินไปหาน้องหนวดมีเพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงอุ้ยตอนนี้วุ่นวาย กำลังโอ้โหขยายกิจการใหญ่โตเลยตอนนี้ โอ้ยทั้งน้องปอทั้ง น้องหนวดช่วยกัน ทำส่งของส่งกิ่ง หัวฟูกันเลยตอนเนี้ยขยันขยันเลย ไม่เป็นไรพวกเราต้องขยันกันต่อไป เพราะชีวิตพวกเรายังต้องมี รายจ่ายตลอดเวลาเลยเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ นี่ เด็ดไปกินแล้วเดี๋ยวรอให้มันแตกยอดใหม่คะน้าเม็กซิโก อยากให้ทุกคนปลูกจริงๆอ่ะย้ำอยู่เนี่ยแหละ อยากให้ปลูกมากเลยคะน้าเม็กซิโกเนี่ย เขาเป็นอะไรที่อร่อยแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลย แต่ต้องปลูกเยอะๆหน่อยนะเพราะเวลาเราเด็ดยอดเข้าไปกินเนี่ย มันต้องใช้เยอะๆต้องใช้เยอะๆที่จะผัดน้ำมันหอยอ่ะ เนี่ยมันต้องใช้เยอะๆ ยังไปแวะหา นี่พี่สมพงษ์ สวัสดีค่ะ มีหนอนมาแท้นะฮะ อันนี้ของพี่สมพงษ์ให้มาเน้นมะกรูดเนี่ย พี่สมพงษ์ปลูกเมลอนเก่ง พูดย้ำๆอยู่นี่แหละปลูกเมลอนเก่งมาก หวานอร่อย เราปลูกไม่ได้อย่างพี่เขา เคยปลูกแล้วไม่รอด <laughs> หลายรอบแล้วด้วย ต้องอุตส่าห์ไปเรียนวิชากับพี่สมพงษ์มาเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ได้ทำตามพี่เขาสักที นี่ก็หลายคลิปแล้วนะยังไม่ได้แยก <laughs> โอ้ยแตกมาแน่นเชียวโถเอ้ยดาวสาร โอ้ยโอ้ยวานหางจระเข้ ไอ้นี่เดี๋ยวเราถอนออกได้ละ มีอาการไม่สบายป่วย ถอนเลย อุ้ยเขากรอบนะเนี่ยทงเทงเนี่ยเห็นไหม เป็นยาเย็นใครเจ็บคอเนี่ยกินเข้าไป ใครเจ็บคอมีแผลในปาก กินเข้าไป เด็ดลูกเข้ามากิน ลูกสุกๆอันนี้ที่ เราทำ ขยายกระชายไว้ เดี๋ยวรอให้เขาแตกหน่อแม่อยากให้ขยายไงเราก็เลยต้องขยายให้แม่ หลายกระถางเลยเนี่ยทีเนี้ย มีที่จิ้มมาอุ้ย ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ว่างนะ เนี่ย โรยนี่ไว้เนี่ยขึ้นผักโขมแดงเนี่ย ประโยชน์เยอะนะผักโขมแดงเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลย กินแล้วชะลอวัย ชะลอความแก่ เห็นป่ะที่เอามาปักไว้เนี่ย ติดง่ายนะคะน้าเม็กซิโกเนี่ย คะน้าเม็กซิโกต้นชายามะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส เป็นอะไรที่ตัดปักชำง่ายมาก แต่ต้องปรุงสุก ดูย่านางสิย่านางที่ปักชำตัดปักชำไว้ ย่านางที่เราตัดกิ่งมาปักชำไว้นั่นเนี่ย ให้ลงดินไป นี่ไงเอาหนานเฉวยมาทิ่มไว้หนานเฉวยเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆเด็ เดี๋ยวจะเอามาปักไว้เยอะๆจะเอาไปทำสมุนไพร ไล่แมลง เอาไปใส่ไว้ตามกระถางสวัสดีจ้าได้ยินเสียงไหมพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเรา <laughs> ที่น่ารัก อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วแวะของดูของพี่หนุ่ยหน่อยดิ นี่ มัมบรี พี่หนุ่ยหม่อนพี่หนุ่ยหม่อนเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่หม่อนน้องหนวด ตัดไปแล้วตัด ไปรอบสองแล้วเนี่ย ตัดแต่งกิ่งโน้มกิ่งเนี่ย เบิงที่เบิง เบิงเบิง ใส ออกปะ ก็ติดลูก แต่ยังไม่ดกเท่าไหร่ รออีก หม่อนเชียงใหม่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยตัดกิ่งมาทิ่มๆก็ติดแล้วเป็นอะไรที่ตัดกิ่งปักชำง่ายมาก แต่หม่อนของน้องหนวดหม่อนนอกหม่อนดำอ้อตุรกีหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ต้องเสียบยอดติดตาติด ทาบกิ่ง ตอนถึงจะได้ผลนะ คุณหนูไงพวกคุณหนูคุณหนูอยู่นอกเมืองนอกอยู่เมืองนอกอะ <laughs> ยากยากจริงๆนะตัดมาทิ่ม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 ติดยากมาก เนี่ยเพิ่งรื้อไปเห็นป่ะ เห็นไหม เนี่ยเพิ่งรื้อไป แล้วก็ไปหมกไว้ตรงนู้น แล้วก็เอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาหมักหมกไว้ เราเคยทำคลิป หมกทำเอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาหมักดินไว้นะเราเคยทำไว้แล้ว เราก็ไปตักมาเป็นถังๆเลยแล้วก็เอาไปสาดให้ทั่วเลยแล้วดินกลบก็หมักเอาไว้ จริงๆอ่ะหมักไว้เดือนหนึ่งอ่ะดีแต่ส่วนมากเราใจร้อน ส่วนมากนู่นอยากให้ คืออยากจะปลูกนู่นปลูกนี่เร็วอ่ะ ก็เอานู่นเอานี่มาโรยบางทีมันก็ไม่ได้ผลไง มันเจอ น้ำหมักที่ยังไม่ได้ย่อยสลายมันก็เป็นกรดเด็ เนี่ยต้นอ่อนอะไรที่โรยๆไว้มันก็ไม่ติดใจร้อนอย่าใจร้อน สวัสดีจ้ะมะเขือเปราะ กระท้อหน้าแว่น สวัสดีจ้ะมะเขือเปราะ <laughs> ไม่ได้สนใจดูแลเลยนะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาอะไรมาหาไม้มานั่นน่ะ ค้ำไว้ให้ อึ๊บ เนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ยฟ้าทลายโจร เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาแก่แล้วก็ให้ร่วงอยู่แถวเนี้ย รู้แล้วเอาไปเดี๋ยวรู้แล้วไหนเอาเนี่ยเอากระถางนึง นี่ เนี่ยเริ่มแก่แล้วใช่ป่ะ นี่เลยไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้ร่วงมาเดี๋ยวเราต้องเอาดินมาใส่นะ เอาดินมาใส่ให้หมดเลยตรงเนี้ย เวลา เม็ดเขาจะร่วงลงไปเขาก็จะเกิดหม่องเนี้ยฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะเดี๋ยวกัน เด็ดเนี่ย เม็ดเขาเม็ดฟ้าทลายโจร แล้วก็ถ้าเขาแก่เนี่ยเขาก็จะปริแตกออกมาแล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ด้านในของฟ้าทลายโจร เมล็ดพันธุ์แก่ๆจะปลิวปลิวไปตรงไหนขึ้นตรงนั้นน่ะถ้าลงดินนะ เนี่ยเม็ดของฟ้าทลายโจรที่ไปขยายพันธุ์ เดี๋ยวก่อนจบคลิปก่อนเดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ ตรงนี้ แฮ่ ไม่ได้หรอกตอนนี้เริ่มสังเกตเห็นหลายอย่างแล้วว่าพืชผักขมๆเนี่ยเวลาเอาไปใส่กระถาง พวกทดลองมะเขือเปราะก่อน พืชที่อ่อนแอง่ายๆเป็นโรคเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัส อะไรแบบเนี้ย ดูอาการก่อนรักษา หวานเป็นลมขมเป็นยานะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการ ย้าย ฟ้าทลายโจรซะหน่อยฟ้าทลายโจรประโยชน์เขาเยอะนะป้องกันไข้หวัดได้เนี่ยเขาไปเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะ แต่มันขมมากนะเด็ดยอดไปกินเนี่ยเด็ดยอดไปกินได้นะ ยอดเนี่ย ใครที่แบบกินขมๆเก่งๆโอ้ยสุดยอด ขมขมติดลิ้นเลยอ่ะ เนี่ย ฟ้าทลายโจรอ่ะ เดี๋ยวเราก็ ป้องกัน มันเป็นการทดลองของเรา สังเกตไหมเราจะมีปุ๋ยรอบบ้านเลย เห็นไหม เราจะมีปุ๋ยหมัก นู่นนี่นี่นั่น ส่วนมากจะเป็น คือเราจะเป็นคนที่ ทำน้ำหมักต่างๆเอาไว้ใช้โดยที่ไม่พึ่งปุ๋ยเคมี ทุกอย่างที่เราปลูกสังเกตไหมรอบบ้านเรา เขาไม่รู้ต้นไม้เราไม่รู้จักปุ๋ยเคมีนะ เราก็ใช้น้ำหมักที่เราทำนี่แหละ แต่น้ำหมักของเราเนี่ยส่วนมากจะหมักไว้นาน หมักไว้นานเหมือนแบบฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อะ เราก็จะหลายคนอาจจะทำสูตรที่แบบทำใช้ได้เลยใช่ป่ะแต่ส่วนมากของเราอะ เราจะหมักไว้นาน แล้วก็เอามาใช้ส่วนมากไม่ถึงเดือนเราก็ใช้หมดแล้วเพราะดูสิเราปลูกไว้รอบบ้านเนี่ย มันเยอะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปให้ปุ๋ยแล้ว ส่วนมากให้ปุ๋ยในกระถาง3 วัน 7 วันครั้งนะ เพราะในกระถางเขาหากินเองไม่ได้ ไปแล้ว ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้ ขอให้เพื่อนๆทำช่อง YouTube นะ ตบท้ายด้วย ยุแยงตะแคงรั่วให้เพื่อนๆทำช่อง YouTube เพราะว่าการทำช่อง YouTube ถ้าขยันทำ อนาคตข้างหน้าเราก็มีเงินใช้อ่ะ ใช่ไหมแก่ตัวไปทำอะไรไม่ไหวแล้วเรายังมีเงินเดือนคนชรา <laughs> คนชราจากรัฐบาลและ ของ YouTube มีไว้กินไม่ใช้ไว้เก็บยามแก่เฒ่าชราทำอะไรไม่ไหว อันนี้ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ ทำนะทำนะ นี่ ไปละงานเราเยอะมากเลยตอนเนี้ย ยุ่งอีลุงตุงนางหัวฟูไปหมดแล้ว แต่เราก็จะจัดสรรเวลาได้ ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลากันนะเพื่อนๆ หลายๆช่องปลูกผักเนี่ยขยันขยันตอนเนี้ย ขยันทำ ถ้าเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองเนาะเหนื่อยก็พักแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็มาทำใหม่ วันนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร แค่นี้นะ